สวัสดียามเย็นครับเอ่อ เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์และพี่น้องสื่อมวลชน วันนี้ผมได้รับโทรศัพท์จากผู้สื่อข่าวหลายคนเขาบอกว่ามีหมอคนหนึ่งเป็นหมอผ่าศพ เขาบอกผ่าศพมานานแล้ว ก็ไปให้ความเห็นทางเกี่ยวกับเรื่องการผ่าศพสาเหตุการตายของน้องแตงโม โดยที่หมอคนนี้ก็ไม่เคยผ่าศพ นะครับ นะฮะไม่เคยผ่าศพแตงโมเลยนะครับกลับไปให้ความเห็นทางทางคดีหรือความเห็นเกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการตาย นะครับทั้งที่ไม่ใช่หมอผ่าศพ นะโดยหมอคนนี้ ก็บอกว่าเออเออมีความมั่นใจว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ นะครับอย่างแน่นอน คือการพูดจาลักษณะนี้นะครับมันเกินหลักวิชาการนะครับการเป็นหมอเป็นแพทย์ การจะแสดงความคิดเห็นเนี่ยมันต้องไม่ล่วงล้ำเกินกว่าหลักวิชาการทางการแพทย์ นะหมอคนนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมา ก็เคยถูกลงโทษทางด้านจริยธรรมจากแพทยสภามาแล้วในคดีนะการตายของนายห้างทองธรรมวัฒนะ นะรายละเอียดผมก็โพสต์ไว้ที่หน้า Facebook และสามารถดูได้จากอ่า Google เสิร์ชเข้าไปว่าหมอคนนี้นะครับเคยไปเป็นพยานนะครับและเบิกความเกินจริง เกินกว่าหลักวิชาทางการแพทย์ ก็อยากจะฝากนะครับเราเป็นหมอผ่าศพนะครับเราไม่ใช่หมอดูอย่าจินตนาการอะไรไปเรื่อยเดี๋ยวจะมีปัญหาด้านจริยธรรมและที่สำคัญจะทำให้คดีแตงโมเสียหาย คุณแม่แตงโมได้รับความเสียหายก็อาจจะเอาเรื่องเอาราวก็ได้นะครับฝากไว้เป็นข้อคิด จุกรูจุกรูเห็นว่าดีมีประโยชน์นะช่วยกันแชร์ด้วยครับจุกรู